โอ้ยมันนี่อย่างนี่เลือดสมันกันเลยตำบักฮุงเทเลยนะจ๊ะเนาะเทเลยจวก ส้มตำขนมจีนตีนไก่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 โอ้เลือดสมันกันนี่พี่น้อง ฟังเสียงขวดโคก เสียงขวดโคกโอ้ยเบิ่งเอา มันอีหยังมีผักกระเดาพร้อมมีขับสีกันมีสตอนอแรดมีผักสลัดอันนี้เป็นเล็บมือนาง เล็บมือนาง ยำเล็บมือนางตำขนมจีนใส่บักกุเต้ใส่เล็บมือนางใส่ผักโบ้ยเลือดจะมันจันเลยคนนะหิมะบาททีนี่พี่น้องพี่น้องแต่พี่น้องโบ้ยเลือดจะมันจันเลย น้ำมะพร้าว เลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะแค่น้ำมะพร้าวเบยคืนนี้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เป็นเรื่องใหญ่เบยที่กินน้ำมะพร้าวก่อน แบบว่าสิกวนพ่อใหญ่เมื่อคืน เลิกกันเลยแต่เลยเห็นน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวเห็นไหมสองอันเลยแต่ว่ากินน้ำมะพร้าวเพิ่มพลังเบยสิได้แบบว่าเพื่อเรียนก่อน โอ้โหกัน <laughs> คิดเอาคิดเอา น้ำมะพร้าวว่าน้ำมะพร้าวจะขายดีเนาะพี่น้องสุขุมสุขคน วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุมสุขคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่อันนี้อย่างยำตีนไก่เมื่อเป็นตีนไก่หรอกเป็นเล็บมือนางเล็บมือนางเนี่ยยำเล็บมือนาง ใส่อย่างก่อนใส่ขนมเส้นตำบักหุ่งนั่นแหละตำบักหุ่งเล็บมือนางใส่ขนมเส้นนั่นแหละเลือดสมันแตนเลยโบ้เสียงเบิ้งคักๆพูดนะ พูดนะ มีแต่อันใหญ่ๆเฮ็ดเองแฟนคลับบอกว่าให้บอกวิธีเฮ็ดนะยายสั่งก็ต้มน้ำต้มตีนไก่จัก15 นาทีต้มจัก15 นาทีแล้วก็ เอาอันเดี๋ยวแป๊บนึงขอเชียดก่อนเชียดสวัสดีจ้ะพี่น้องทุกคนทุกคนน้ำมะพร้าวมะพร้าวเผา มะพร้าวเผา เลิกจะเป็นแต่ไหนคุณอะมะพร้าวเผาเบิ่งมะพร้าวเผามันจะเป็นเนื้อจริงป่ะ มันจะเป็นเนื้อจริง เนื้อออกสีชมพู ออกแบบสีชมพูม่วงๆมะพร้าวเผาเลิกทำเป็นกันนะไว้อย่างก่อน นี่ กินก่อนมาทีนี้ มีแฟนคลับถามว่ายายบอกวิธีทำ เล็บมือนางให้หน่อยคุณนะ ไม่สิบอกต้ม แกะ มันสิมีกระดูกไง มันกรอบ ฟังเสียงหนังของหู มันหยาบ ต้ม15 นาที เพราะมันเลย เป็นนอกน้ำแข็งนอกน้ำเย็นอ่ะถ้าน้ำมันเย็นแต่ก็ว่าต้องใส่น้ำแข็งได้แต่ยายพูดนอกน้ำแข็ง แล้วเพิ่นให้ใส่อัน แล้วเพิ่นให้ใส่อันนั้นไหม ใส่ยังก่อนล่ะ walking soda บ่ walking soda ยังบ่อันนั้นโซดาโซดาแม่แกบอกว่าโซดาไฟยายบ่แม่นโซดาไฟไปล้างของน้ำบ่แม่นบ่ อันนี้ก็ walking soda เนี่ยมันชื่อหยังดอกโซดาโซดานะฮะ หรือปูนแดง ปูนแดงกับปูนแดงกับแซ่น้ำมันเห็นมันเป็นตกตะกอน เขาก็ยินเอาแต่น้ำปูนน่ะน้ำใสๆมันน่ะ เอามาแช่กินไป6 ชั่วโมงด้วยหมดคืนหรือ3 ชั่วโมงก็แล้วแต่เธอ แต่ว่าสูตรยายชมพู่ บ่ได้แช่น้ำปูนบ่ได้แช่น้ำ โซดา walking soda บ่ได้แช่ เอามาแกะเลยนอกน้ำแข็งมาแกะเลย แกะแล้วบัดนี้เฮ็ดจังไดเมื่อวานสิเฮ็ดคลิปกินบ่ได้เฮ็ดเพราะจมูกมันเลียดเห็นบ่ยังมีอยู่ฮะนี่เลือดแห้งๆติดอยู่ปล่อยมัน แต่เอาเลือดแห้งๆออก มันสิเลียดอีกปล่อยมันแห้งอยู่น่ะมันแห้งติด บ่ ถ้ามันปล่อยมัน เพิ่นจะพาไปหาหมอวัน หมอว่าบ่เป็นหยังมันเป็นแบบว่า ห้อยบาดซื่อ จมูกมันมีห้อยบาดน้อยนึง มันเลือดไหลบ่หยุด บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง หมดห่วงได้เมื่อวานนี้ กลับบ้านมาซื่อ ไปหาหมอเสียเวลาซื่อ นั่นล่ะ เขาบอกเขาใส่แล้วเหรอ มันอยู่แกว่าจังหวะอยู่เนี่ย คอยก็แล้วไปแซ่นั่น แกะแล้วเรียบร้อย เสียไปใส่ซองฟิตซองแช่แข็งกลัวมันแข็ง ก็เลยบ่ใส่ ก็เลยน้ำโซดาพวกนั้น โซดาขวด โซดาที่เขากินน่ะ เทใส่กระมัง ขวดหนึ่งเอานี่ลงแช่ไว้มืดคืนเลย วันนี้เอาอันถุงน้ำ เปิดน้ำใส่ถุง มาปากดีๆมาทับไว้มันจะมาฟู มันจะมาลอยขึ้นมา งามบัดนี้โอ้งาม กรอบ เพื่อนน่ะมันสีมันกรอบกรอบ เอากระดูกก็ยังออกมาแล้วมันกินว่าต้องแบบว่ามันนี่ต่อไปกับเทศน้ำยาขนมเส้นหรือสิกินน้ำยาขนมเส้นอีหยังก็ตาม ขอเทศแบบนี้สิแกะออกมันจังสิบ่ได้ดูดแล้วเอากระดูกออกดูดเอากระดูกออกมันเนาะมันน่ารำคาญเนาะมากินมันจังสิเลยเห็นบ่เนี่ยแค่น้ำยาขนมเส้น แซ่บ เผ็ด สูตรง่าย เดี๋ยวมือไหนแกะอีกก่อนสิให้คลิปแกะให้มึง แกะบ่ยาก แกะยากบ่ยาก อัน มันจริงก็เป็นนั่นเล็บแดงเลย เจ็บ เจ็บอะแดงเลยตรงหัวนี่ปมือ มันจิ้มเข้าไป กระดูกมันติ่งไปโอ้ เจ็บ แต่ว่าเล็บมือนางอยู่ต่างประเทศบ่มีขายเลย หรืออาจจะมีอยู่หาบ่พอ ไปหาซื้อบ่มีไหม เข้าไปบ่ถึงหม่องมันใช่บ่แกล้งความนั่น ค่ะ ฝนมาตก น้ำท่วมซิดนีย์ แล้วตุเมลเบิร์นตุกขอยอยู่บ่ท่วมตกซื่อๆแบบว่ามันเป็นโดน ฝนตกมาจากซิดนีย์นะเป็นพายุเข้ามันเป็นโดนหางนั่นซื่อเมลเบิร์น ว่าเมลเบิร์นติดตุกขอยอยู่เนี่ยวันเท่านั้น บ่ท่วมสักปี ไม่อยู่แต่เรียก10 กว่าปี มันสูง แถวทางอื่นท่วม ก็สักแถวที่เล่นผู้อยู่บนท่วมสูงสูงยังไง มันเลิศเลิศเหมือนกัน แต่ตอนไม่แต่แน่ยังไง ไม่มีผัก อันนี้กระเดา กับลาบมั่วเนาะ